นี่ไงทุกคนครีมนัชชาที่เขาบอกว่ารักษาหลุมสิวได้ดีสุดๆนะคะ ริ้วรอยตื้นผิวหน้าเด้งเต่งตึงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีแต่คนบอกว่าใช้ดีนี่เลยค่ะ พี่เจี๊ยบมาลองเองเลยนะคะ โหมันดีจริงๆค่ะทุกคนใครจะไปคิดว่าหลุมสิวที่เป็นมานาน สิบ ปี ยี่สิบ ปีจะตื้นขึ้นได้ ใครจะไปคิดว่าริ้วรอยมันจะจางหายได้ ดูจากผิวหน้าพี่เจี๊ยบเลยค่ะ จะเข้าเลขห้าแต่ผิวคือแบบฟูมากจุดนี้นะคะ อิ่มมากผิวแบบเด้งมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณนัชชามากๆเลยนะคะ ที่ช่วยให้ผิวดูดีได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าคือใครจะไปคิดเนาะว่ามันจะมีครีมดีๆที่ราคาเบา แต่ตัวนี้บอกเลยว่ากล้าพูดเลยว่าของเขาดีจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังดังนั้นเนี่ยคือดีจริงการันตีเลยนะคะ และที่สำคัญคือผลิตจากโรงงานได้รับมาตรฐานระดับโลกอะทุกคน ไม่ใช้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วใครที่มีปัญหาหลุมสิวริ้วรอยตีนกาตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆจ้า